มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว นี่ก็คือ หน้างานครับงานขุดลอก คลองน้ำ ที่บ้านดงพองครับ ตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโอ้จอด2คันครับ รถแมคโคร ทำงานคันเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวลงไปดูครับ นี่ครับ หน้างาน นี่ครับ มาแล้วครับ ซันนี่ SY 2154ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่า ฝนจะตกนะครับ มีรอยลื่นอยู่ด้วย มีร่องรอยนี่เละเป็นโจ๊กเลย นะครับตั้งแต่ทางขึ้นเลย เต็มแล้วครับ ลุย ได้เวลาออกตัวครับ โอ้ยอดอัศวินจะรอดไหมเนี่ยทางเละเหลือเกิน โอ้ โอนเอ็นโอนเอ็น อย่าติดนะ ท่อดังลั่นเลยครับ เที่ยวแรกครับ นับตั้งแต่ ที่ออกวิ่งงานฤดูกาลปีพ.ศ. 2565 นะครับ แล้วผมนี่ก็ ไม่ได้ขับสักทีเลยครับ ก็คือให้คนขับนะครับเสี่ยมอสรับหน้าที่ วันนี้ครับมาสวมบทบาทของ คนขับรถบรรทุกกันซะหน่อยครับ สวนทางกับเสียอัน ฮะ เอาเว้ยยังบ่ได้ไหนมาเอามาทดสอบก่อน วันนี้เรามาทดสอบก่อนนะครับ มาทดสอบก่อน คนขับตัวจริงเสี่ยมอสติดไถนา ถ้าเกิด รถ นะครับไม่มี ขัดข้องอะไรก็จะให้เสี่ยวเวยนะครับมาเข้าเวรแทนครับ ก็รอดูกันไปยาวๆครับผม นี่แหละครับบ้านดงพองครับ เขาบอกว่าวิ่งตรงไป วิ่งตรงไปก็วิ่งตรงไปครับตามรอยรถเนี่ยแหละแกะรอยเอา เป็นงานของ เสี่ยทวินครับหรือว่ารองทวิน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงพองครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยครับ ที่ให้ เอารถนะครับ มาวิ่งงาน มาหาเงินนั่นนะครับ น่าจะตรงไปหรือเปล่า เส้นทางก็จะแคบหน่อยครับ เส้นทางในหมู่บ้าน แล้วก็ไปนิ่มๆ ดูเหมือนร่องรอยจะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับเลี้ยวขวาตรงนี้แน่นอน ใช่หรือเปล่าโอ้น่าจะใช่ครับ โอ้นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ที่เทอยู่ตรงนี้ รถกำลังเทอยู่ เห็นเขาบอกมีรถไถแค่คันเดียว ขยับไปแล้วครับ นี่ครับเสียอัด บอเอามาทดสอบก่อน เอามาทดสอบก่อน <laughs> นี่ครับที่เทโอ้ เต็มนี่เลยป่ะ100 เที่ยว เอายาวเลยลูกพี่ยาวเลย ฮีโน่โดมิเนเตอร์500ครับ โอ้อย่าอยู่นะ โอ้ทางเข้าโหดแท้ หาเสียอาด ทำไงจะเข้าได้กับเขาเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่รอดไม่รอด ปูทางก่อนไหม เอาไปแล้วครับ โอ้ไปได้เฉยเลยครับ ไปได้เฉยเลย จุดนี้อันตรายครับ จุดนี้อันตรายเลย นี่แหละที่เขาบอกว่าฮีโน่โดมิเนเตอร์ แรงจริงๆครับ เอาเต็มนี่ได้ป่ะแม่
จ้าเต็มเลยจ้า เอาให้มันสูงเลยจะเข้าไปซะ
ให้สูงให้สูงซ้ำนี่ได้ป่ะ
เออนี่สูงจังเลย
อ๋อ ครับ รถใหม่รถแรงนี่เข้าได้ครับ แต่ว่าเจ้ายอดอัศวินเรานี่จะเข้าได้หรือเปล่า น่าคิดเหมือนกันละครับ น่าคิดเหมือนกันเนอะแบบนี้ เสียอาจต้องทำทางดีๆหน่อยเนอะ วันนี้ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับ สำหรับตี๋เล็กเองไง เพราะว่าไม่ได้ขับมาตั้ง โอ้โหหนึ่งฤดูกาลเต็มๆ ออกมาแล้วครับ จะรอดหรือเปล่าเสียอาร์ต จะรอดไหมเนี่ย
ไปลองไปค่อย
ลองดูเนาะ ไม่ได้ขับมาหนึ่งฤดูกาลเลยดิ
โอ้ยลูกน้องนี่
ถือว่าเป็นน้องใหม่ด้วยนี่ เอาลองดูลองดู ที่ต้องจอดแบบนี้นะครับเพราะว่า เบรกมือไม่อยู่ครับ ก็เลยต้องหาที่พักพิงไว้ก่อน อ้าวเดี๋ยวมาดูกัน ยึดไว้ตรงนี้แหละ รอดไม่รอดครับ เชียร์ด้วยเด้อพี่น้อง มือใหม่ครับมือใหม่วันนี้ โอ้ จมเลยครับรอบแรกครับ ฮะ โอ้โห โอ้แรงจริงๆครับ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ครับ ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน โยกอยู่ 2-3 รอบครับ เสียอาจเคลียร์ทางหน่อย เกือบไม่รอดครับ ตี๋เล็กเกือบไม่รอด เที่ยวแรกหวาดเสียวเลย เดี๋ยวขอดูคันต่อไปหน่อย ดูเป็นแนวทางหน่อย วันนี้เราต้องถ่อมตนนิดนึง หาที่หลบก่อน โอ้แคบเหลือเกินครับ ไม่มีที่หลบเลยครับ ไม่มีที่จอดเลย แคบมาก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเที่ยวต่อไปเราจะให้คันอื่นเทก่อน เราจะจอด บันทึกภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ ลากันเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ